กระดุมทองระยองที่
อันนี้คือกระดุมทองระยองฮีนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้เนื้อจะประมาณไหนครับพี่
เนื้อประมาณกำลังกินเลยค่ะ
กำลังกินเลยนะครับ
ใช่ กำลังแกะนี่แหละ
ครับผม
เดี๋ยวให้ดูเนื้อเนื้อสวยมาก
โอ้โห
เนี่ยค่ะเนื้อสวยมากกระดุมทองของระยองแท้ๆ
เนื้อสวยมากครับ นี่
มะไฟ
มะไฟหวาน
พันเหรียญทอง พันเหรียญทองด้วยลูกใหญ่มาก
ทางเหรียญทองนะฮะ 3 โล 200
ลูกใหญ่โอ
นี่ครับ
้
ลูกใหญ่นะฮะพวงหนึ่งนี่คือประมาณ
โลนึงจ้ะ
โลหนึ่งเลย
ก็ไม่ถึงหรอกจ้ะ
อ๋อครับครับนี่แหละครับ
เนื้อดีมาก
ชะนีไข่นะฮะ
จ้าเนื้อดีมากเลยลูก
นี่คือชะนีไข่ระยองฮีนะฮะนี่นะครับดูเนื้อนะครับดูเนื้อทุกคน
จ้า
อันนี้คือลูกค้าสั่งก็ปอกให้ลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเนี่ยพี่ดูเนื้อ
นี่ฮะ โอ้เนื้อสวยมากครับ อันนี้เป็นชะนีไข่นะพี่เนาะ
ใช่พี่ชะนีไข่
ครับ โอ้ ครับ นี่ทุกคนเป็นไงครับ สวยมากครับ ก้านยาวนะครับ เนื้อสวยมากครับ เปลือกบางมากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดกลางตะพงนะครับก็เป็น ตลาดผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยองนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตะลอนถ่ายคลิปนะครับก็เป็นปีแรกนะครับที่ผมมาที่นี่นะครับก็มีทั้งผลไม้ตามฤดูกาลนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับแล้วก็จะมี ของผลไม้ชาวสวนนะครับที่มาเปิดท้ายขายนะครับแล้วก็เป็นผลไม้ ปลีกส่งนะครับราคาจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ก็เป็นตลาดกลางผลไม้ ตะพงนะครับก็มี หลากหลายนะครับของขายนะครับมีของฝากของแห้งนะครับ ถือว่าเป็นตลาดใหญ่มากๆนะครับ จะมี ฝั่งนู้นนะครับด้วยนะครับเดี๋ยวเรา จะพาทุกคนมาเดิน ด้านนี้นะครับ
อันนี้เป็นโซนด้านในโดมนะคะ ก็จะมีผลไม้แปรรูปแล้วก็เป็นผลไม้สด ก็ตอนนี้ก็จะมีทุเรียนมังคุดนะคะ
ครับผมก็จะมีทุเรียนมังคุดนะฮะแล้วก็มีผลไม้แปรรูปนะครับ
แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะโซนก็จะเป็นทุเรียนทอดค่ะ
อันนี้คือ
ก็คือแปรรูปใช่
เป็นทุเรียนทอดนะครับ ช่วงนี้ถือว่าบรรยากาศถือว่าคึกคักมากนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นชะนีไข่นะครับ
เนื้อชั่งกิโลนะคะ
อันนี้เป็นแก่เนื้อชั่งกิโลเนาะ
ใช่ทานเนื้อไหนก็ได้เลย
นะครับ นะฮะภูเดียวนะฮะ180 บาท
นี่ขายเป็นโล
นะครับโอ้โหนี่คือ ถุงละ100 บาทเลยนะฮะ มาเริ่มเลยนะครับ
ทุเรียน ก็ราคาก็ตามเกรดเหมือนกันนะคะทุเรียนทอดก็เหมือนทุเรียนเป็นลูกเลยใช่ค่ะ
ครับ เนี่ยฮะ ทุเรียนทอดนะฮะ1 โลป่ะครับไม่แน่ใจฮะ
หรือเปล่าคะ
อันนี้1 โลเลยไหมครับตัวนี้ ถึงไหมฮะ ไม่ถึงเนาะแต่ว่า
ตามน้ำหนักเหมือนกัน
ตามน้ำหนักนะครับแต่ว่าตัวนี้คือถุงละ500 บาท นะฮะถือว่าเป็น จุดนัดพบนะฮะ ทางผ่านนะครับลูกค้ามาเที่ยวแวะมาซื้อ เป็นของฝากนะครับกับ บ้านกับต่างจังหวัดนะครับ โอ้ทุเรียนเยอะมากนะครับ อันนี้หมอนทองร้านนี้จำหน่ายทั้งปลีกแล้วก็ส่งนะครับ เยอะเลยนะครับ ร้านนี้ถือว่าร้านใหญ่เลยนะฮะ ยังไม่สุกนะฮะ อีก 2-3 วันสุก ครับ
เนี่ยค่ะใครจะซื้อส่งต่างจังหวัดหรือว่าซื้อกับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวทะเลนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นก้านยาวนะฮะ
โกมาเป็น
กระดุมครับ
อันนี้กระดุมใช่ไหมครับอ๋อไอ้ก้านยาวผมเห็นป้ายนี้
ครับผม กันยาวอันนี้ใช่
ไอ้ตัวที่กำลังปอกอยู่เป็นกระดุม
ใช่
นะครับโลเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
120จ้า
120ครับ
120 บาทนะครับ
ลูกเล็ก 120 บาท กระดุมทองระยองที่
อันนี้คือกระดุมทองระยองเฮนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้เนื้อจะประมาณไหนครับพี่
เนื้อประมาณกำลังกินเลยค่ะ
กำลังกินเลยนะครับ
ใช่ กำลังแกะนี่แหละ
ครับผม
เดี๋ยวให้ดูเนื้อเนื้อสวยมาก
โอ้โห
เนี่ยค่ะเนื้อสวยมากกระดุมทองของระยองแท้
เนื้อสวยมากครับ โอ้เปลือกเขาบางด้วยนะครับ
ๆใช่แต่เสียอย่างจะไม่เข้าใหญ่ไปหน่อยนึง
ครับ
เปลือกบาง
เนื้อบางเม็ดใหญ่
ครับ
อันนี้กบสาวน้อย
กบสาวน้อยเป็นทุเรียนพื้นบ้านมันเราค่ะ
อันนี้
โลละ100 เดียวหนูเอาไหม
สายพันธุ์นี้คือไม่ค่อยเห็นนะครับ
สายพันธุ์เยอะ
เราก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ชื่อกบนี่ไม่ใช่เป็นสัตว์นะคะเป็น
คนโบราณ
พันธุ์
ทุเรียนนะคะ
จะปลูกไว้นะ
กบสาวน้อยนะครับ
เป็นทุเรียนพันธุ์พื้น
สมัยใหม่ไม่ค่อยมี
กิโลละ 100 บาท
เมือง อันนี้ปลูกที่ไหนคะในระยองนี่หรือเปล่าคะ
ปลูกบ้านเราค่ะระยอง
ร้านนี้มีทุกสายพันธุ์เลยนะครับ
พวงมณีหมอนทอง
มีหลงลับแลด้วยนะจ๊ะหลงลับแลปลูกระยองเหมือนกัน
เอาหลงลับแลของระยองก็มีนะคะ
นี่ฮะ
ได้
อันนี้เป็นหลงลับแลเนาะพี่เนาะ
แต่เป็น
ลูกนี้ป่ะครับลูกนี้ไหม
ใช่ค่ะใช่รุ่นนั่นแหละ
ลูกเล็กนี้นะฮะ
ใช่แต่หลงลับแลส่วนมากคือเขาจะปลูกอยู่
กิโลละ 280 บาท
ใช่ค่ะ
อุตรดิตถ์นะคะ
ร้านอะไร
ร้านลูกสาวป้าเหลียงจ้า
ร้านลูกสาวปลาเหลืองนะฮะ
ค่ะ
จำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลนะครับร้านนี้มีขายทั้งปลีกแล้วก็ส่งด้วยนะครับเบอร์โทรร้านนะฮะ 0847220912 นะครับ
มีทุกสายพันธุ์เลยนะคะกระดุมทองพวงมณีสาวน้อยชนีไข่ลับแล ก้านยาว
ทุเรียนสวยๆทุกร้านเลยนะครับ
แต่ปีนี้มีทุเรียนพันธุ์ใหม่ๆ ชื่อใหม่ๆให้เราได้
ที่จริงเขามีมานานแล้วแต่เราไม่รู้จักใช่
แต่เราไม่เคยรู้จักใช่ไหมคะ อันนี้คือเนี่ยนกกระจิบอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ครับ สวัสดีคุณแม่ครับ โอ้อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
หมอนทอง
หมอนทองนะครับร้านคุณแม่ขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
โล180
180 บาทเนาะครับ เอาไหมสักลูกไหม ครับอ๋อนะหมอนทอง180 บาทนะครับร้านนี้ นี่เป็นสละสุมาลี
สละ
นะครับ อันนี้60 บาทเนาะโลละ60 บาทใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นตลาดผลไม้ ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองนะครับตลาดตะพงนะครับ
ก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยค่ะผลไม้นอกฤดูกาลก็อาจจะมีแต่ปะปลายแต่ถ้าราคาถ้าเป็นนอกฤดูกาลก็อาจจะราคาสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตลาดตรงนี้ก็คือจะมี ทั้งปีนะคะตลาดจะขายทั้งปี
จะขายทั้งปีนะครับที่นี่นะครับก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลนะฮะ
ใช่ค่ะ ตามฤดูกาลนอกฤดูกาล
อย่างตัวนี้ก็จะเป็น
อันนี้เขาเรียกว่า
มะไฟหวานจ้ะ
อันนี้อะไรมะไฟ
มะไฟหวาน
พันเหรียญทอง
พันเหรียญทองด้วยลูกใหญ่มาก
ทางเหรียญทองนะฮะ 3 โล 200
ลูกใหญ่
นี่ครับ ลูกใหญ่นะฮะพวงหนึ่งนี่คือประมาณ
โลนึงจ้ะ
โลหนึ่งเลย
มันก็ไม่ถึงหรอกจ้ะ
อ๋อครับครับนี่แหละครับ โอ้ลูกใหญ่หนักมากครับ
ลูกสวยๆเลยค่ะ
ร้านนี้ก็จะมีทั้งทุเรียน
นกกระจิบ จันทบุรี2
อันนี้ไอตัวที่จันทบุรี2เป็นอะไรครับ
เป็นพวงมณีกับชะนีรวมกันจ้ะ
ครับ โอ้สีสวย
ชะนีกระจิบมีเร็วสุดพรุ่งนี้จ้ะ
การผสมนะครับ
เนื้อเหลืองมากลูกค้า
แล้วก็จะมีมังคุดนะครับมังคุดกิโลละ100 บาทนะครับ
แต่เอาตรงๆเลยนะคะตอนนี้ปีนี้คือมัง คุดจะออกช้ากว่าทุเรียนมากจริงค่ะ ก็ราคาสูง
ทุเรียนสวยนะแต่ว่าทุเรียนสวยมากที่นี่นะครับ นี่ฮะอย่างร้านนี้ก็ร้านเจ๊เล็กนะครับ จำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลร้านนี้ก็มีทั้งปลีกทั้งส่งด้วยนะครับ
มีทุกสายพันธุ์เหมือนกันค่ะ หมอนทองนกกระจิบ
นี่ฮะ
ค่ะพวงมณีนวลทองจันทร์
มีทุกสายพันธุ์เลยนะครับ โอ้โหอลังการมากนะครับถ้าใครได้มาเดินนะครับที่นี่นะฮะใครที่ชอบทานทุเรียนนะครับ ถ้ามาเดินที่ตลาดตะพงนี่คือไม่ผิดหวังนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับ
ถามได้นะคะ
นี่ฮะ
ชะนีไข่มีสุกนะคะชะนีเนื้อดีมาก
นี่ ชะนีไข่นะฮะ
จ้าเนื้อดีมากเลยลูก
นี่คือชะนีไข่ระยองนี่นะฮะ
จ้าชะนีไข่
โลละ 140 บาท
จ้านู่นแหละดูเนื้อได้กำลังปอกหนูเดินเข้าไปดูเนื้อลูกป่ะ
ครับครับ
เนื้อดีมากลูก
ตัวนี้เป็นอะไรนะครับพี่สวัสดีครับผม
ชะนีครับสวัสดีครับ
อ๋อชะนีค่ะ
ชะนีนะครับดูเนื้อนะครับดูเนื้อทุกคน
ครับพี่
อันนี้คือลูกค้าสั่งแล้วก็ปอกให้ลูกค้าใช่ไหมครับ
ลง ใช่แล้วเนี่ยพี่ดูนะครับ
นี่ครับ โอ้เนื้อสวยมากครับ อันนี้เป็นชะนีไข่นะพี่เนาะ
ใช่พี่ชะนีไข่
ครับ
นี่
โอ้ ครับ นี่ทุกคนเป็นไงครับ สวยมากครับ ร้านนี้ขายปลีกส่งด้วยนะครับ
ใช่ครับ ขายดีมากวันนี้
ขายดีมากนะครับวันนี้นะ วันนี้ลงมาเยอะไหมครับพี่วันนี้
เยอะนะพี่วันนี้หนูแกะเปลือกไป4-5
ครับ
เข่งแล้ว
โอ้โหนะฮะ 4-5 เข่งแล้วนะครับ
แกะเปลือกอะ
อันนี้คือเป็นสวนเราเองไหมครับ
ใช่พี่สวนญาติๆกัน
สวนญาติๆนะ
ใช่ครับ
ครับ
ของระยองแท้ๆเลย
ของระยองแท้ๆเลยนะครับทุกคน
ใช่
นะ
นี่ไปช่องไหนเนี่ยพี่
ตลอนถ่ายคลิปครับพี่
ตลอนถ่ายคลิป
ครับ
วันนั้นพี่จอร์จอะไรเขาก็มา
พี่จอร์จมาใช่ไหมเดี๋ยวผมมา
ใช่
EP เดี๋ยวมาถ่ายเฉพาะร้านนี้อีกคลิปหนึ่ง
อ่าได้เลยพี่
ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีปอกทุเรียนของพี่เขา
<laughs> ได้แต่หมอน
ครับใครที่ปอกให้เป็นดูนี่ศึกษาเอาได้เลย
ใช่ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับพี่ขอบคุณ
ครับผมเนื้อที่สวยเลยนะชะนีไข่ครับผม
อันนี้ก็เราเดินออกมาจากในโดมแล้วนะคะ ก็คือนี่เราจะออกมาโซนด้านหน้าอีกนะคะ
ครับผมไปเดี๋ยวเรา ไปดูด้านหน้าครับ
ใช่ค่ะ รถนะคะ ทุเรียนเยอะมากนะคะ
เดี๋ยวผมพามาดู
ช่วงนี้พอปีนี้
ร้านนี้บ้างนะครับอยู่โซนด้านนอกนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
นี่โอ้ร้านนี้มีมะม่วงด้วยนะครับ
นี่มีมะม่วงมีทุเรียนนะคะชะนีไข่หมอนทองนะคะ
ตัวนี้เป็นชะนีนะฮะโล120 บาท
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นหมอนทองโล
โล 170
170ตัวนี้เป็นของระยองใช่ไหมครับพี่
ของระยองครับ
ของระยองนะฮะ
ของระยองตอนนี้มันยังไม่สุก
หมอนทองโล 150
ยังไม่สุกเนาะ
เพิ่งตัดมาเมื่อวานนี้เองครับ
ครับ ครับ
ทุกร้านติดราคาชัดเจนนะคะ
ครับผม
ใช
ทุกร้านนะครั่ บที่ตลาดตะพงจะมีราคาติดป้ายอย่างชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านเดียวกันไหมครับพี่
ยาวเลยป๊าด
โอ้ยาวใหญ่เลยครับ
นะคะ อลันตามากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ทุกคนค่ะ ลูกใหญ่ๆภูเต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ สายทุเรียนไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลย
ร้านนี้คนเยอะครับ ร้านนี้คนเยอะนะ อันนี้
เมื่อกี้ขี่รถเข้ามาคนมุงจริงๆค่ะ คนมุงเต็มเลยค่ะ
ตัวนี้เป็น เงาะนะครับโล70 บาทนะตอนนี้นะครับ
ก็จะมีเงาะ ใช่ค่ะ มีมังคุด
ถ้าเป็นมังคุดก็อยู่ที่100นะครับที่ตลาดตะพง่นะครับ
ใช ก็จะมีสลัดสุมาล
นี่ มะไฟ
ี
ร้านนี้
มะไฟนะคะ
35 บาท 3 โล 100นะครับ
เมื่อกี้ขี่เข้ามาร้านนี้แบบคนมุงเต็มมาก
ครับร้านใหญ่เลยครับ
ใช่ค่ะ
มาดูเรื่อยๆครับ
ไป
นกกระจิบ โลละ200
นกกระจิบแบบสุก นั่นเป็นพันธุ์นกกระจิบนะคะ
โอ้
นั่นพวงมณี
มี ทุกสายพันธุ์เลยนะครับ
กระดุมใช่ค่ะ
กระดุม เป็นพวงมณี นี่จะเป็นก้านยาวนะครับ นะ ก้านยาวนะครับ
ลูกกลมมากนะคะ ภูเต็มมากนะคะ ทุเรียน ถ้าเลือกทุเรียนนะคะ จากที่เราสอบถามพ่อค้าแม่ค้า
ผลไม้เขาเยอะ
เนี่ยค่ะ ผลไม้จะมีทุกอย่างเลยนะคะ พอจากที่เราสอบถามพ่อค้าแม่ค้าหลายๆร้านก็คือทุเรียนถ้าทุเรียน ที่
สวย
สมบูรณ์และสวยก็คือ
ใช่ไหม
ถ้าอย่างเป็นหมอนทองอย่างเงี้ยก็คือมี5ภูเต็มนะคะใช่ดูจากตูดมัน
5 พูนเต็มนะฮะ ร้านนี้ก็
หมอนทองสุก
ติดป้ายอย่างชัดเจนนะครับนี่ฮะ
ใช่ค่ะ ทุกร้านจะมีป้ายราคาชัดเจน
นี่คือ 180 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านนะคะ
ชื่อร้านอะไรครับ
เฮียสมหมายเจ๊สมพิษ ผลไม้สดตามฤดูกาลนะคะ
ขายทั้งปีเลยใช่ไหมครับขายทั้งปีเลยนะครับ ก็แล้วแต่ผลไม้ฤดูกาลไหนมีอะไรก็จะขายตัวนั้นเนาะ
ใช่แล้ว
จ้าผลไม้นี่จะเป็นส้มโอสับปะรดเตงโม
ครับ
ขายทั้งปีจ้ะ
ครับผมนี่ฮะพ่อค้าแม่ค้าก็น่ารักนะครับ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
ร้านนี้ก็มี หลายอย่างเหมือนกัน
หลายพันเหมือนกันเนี่ยมี หมอนนกกระจิบนะคะนี่มีก้านยาวพวงมณีค่ะขอบคุณค่ะ
ดูนะครับ
ไปดูด้านในต่อเลยนะคะนี่
ร้านนู้นคนเยอะ ที่จอดรถนะครับเยอะนะครับอยู่ที่สนามบอลเลยนะครับ
ร้านจอดรถเยอะนะคะ ก็คือสนใจร้านไหนคือเดินดูก่อนได้ค่ะ สนใจร้านไหนคือแวะซื้อได้ทุกร้านเลยเหมือนกันนะคะเพราะติดราคาชัดเจนนี่เปลือกนะคะ
ร้านนี้ขายดีครับ
เปลือกขายดีไม่ดีไม่รู้ค่ะ
ขายดีมากครับร้านนี้ครับ
แต่มีแต่เปลือกนะคะ นี่ชะนีไข่150
อันนี้คือ
นี่ขายดีเลยครับร้านนี้
ดิบก็ขายนะครับ
ชะนีไข่นะฮะตัวนี้ร้านนี้อยู่ที่โล 150 บาทครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะ
เอาเนื้อ
นี่ค่ะ
สุกพอดี
นกกระจิบ
ก็มีนกกระจิบนะฮะ
ก้านยาว
200ก้านยาว250 บาทนะครับ
250ยาวจริงๆค่ะก้านยาวโอ้พวงมณี นี่พวงมณีลูกเล็กๆน่ารักน่ารักนี่นะคะ
ไหน จะให้ดู
ตุ้มหุ้มหุ้มตูดนะ
ครับ อันนี้เป็นอะไรนะพวงมณีนะครับ
พวงมณี
โล150 บาทนะครับ
ลูกน่ารักใช่ค่ะพอดีอิ่ม
เปรี้ยวหมดแล้ว
พอดีอิ่ม
เอาได้เอาได้เอาได้
ก้านยาวแต่ก้านยาวสวยมาก
สองสอง
ลูกสวยมาก อันนี้หมอนทองระยองแท้นะคะ
ปลาป่ะ
มีสุกมีห่ามมีอ๋อนี่
อันนี้ไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเป็น
อันนี้ก้านยาว
ก้านยาวนะแบบนี้
เดี๋ยวจะจับ
ดูเนื้อหมอนี่เหลืองเหลืองเลย
อันนี้หมอนทองนะคะ
เหลืองมาก เนื้อเหลืองมากเลยอ่ะ
เนื้อสวยมากใช่ค่ะ หมอนทองนี้โลละ 180 พาทุกคนไปดูด้านในพี่ปอกทุเรียนนะคะ
พาทุกคนไปดูที่เขาปอก
ก็ปอกทุเรียนเลยก็ฝันทุเรียน
<laughs> ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
เฮะ
ซูมไหนครับ
ครับ
ต้องบอกด้วยนะว่าซูมไหน
ไม่ใช่ซูมครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่ตัวนี้ที่กำลังปอกอยู่
อันนี้เป็นหมอนทองค่ะ
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับ
ลูกค้าเลือกทานได้เลยค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่
โอ้โหสวยมากครับโอ้โห
เนื้อ
เนื้อสวยมากครับ
ตัดมือแต่กล้องหาย
นี่ครับพี่โอ้โห
จากคนเป็นสีไปลงซ่องไหน
เนื้อสวยมากครับ เปลือกบางมากครับ หมอนทอง ระยองเฮีย
เจ้าเดียวกันครับ
ใช่จ้ะ ระยองที่สั้นจันที่ยาว
ใช่ไหมครับ
อะ
ไม่ค่อยหวานนะ
มีจันด้วยเนาะ
ครับ
ระยองที่สันจันที่ใหญ่
ตาที่ใหญ่
มีตาลด้วยมีจังหวัดตราดด้วยนะ ติดกันนะครับ
เพราะว่า
มันก็มีทุกจังหวัดนะพี่
ถ้าตราดอ่ะเริ่มเพิ่มว่ะ
ครับผม
หนูว่าพี่
อ๋อจืดนะน่าจะจืดแบบนั้นนะ
ทุเรียนสวยๆเลยนะครับ
ที่บ้านช้างมันจืดสองลูกเลยเนี่ย
นี่สำเนียงระยองแท้นะคะอย่างนี้
ต่อจากนั้นมันจะจืดอยู่แล้ว
ระยองซื้อระยอง
หรือเปล่า
จืดไหม
ต้องจืดกันน่าจะโดนน้ำ
เปล่ามันไม่ใช่มัน
ตัวนี้เป็นสวนเราเองเลยนะครับร้านนี้
ครับผม
สวนอยู่อำเภอบ้านค่ายนี่ใช่ไหมครับหรืออยู่อำเภออะไรครับ
พี่อย่าไปไกลดิ
อยู่นี่นะ
พี่ใหญ่ดาพี่
เดี๋ยวแนนไปลง ยูทูบเบอร์แนน
เบอร์ เตอร์ไปเลย
นะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านผู้ช่วยมานพห่างไพนะครับผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูเรื่อยๆนะครับมีเยอะมากนะครับมีหลายร้านมากนะครับหลายสวนมากครับ
โอ้ลูกนี้ใหญ่มาก นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห
ใหญ่มาก
ลูกนี้7 โลได้แล้วนะครับเนี่ย
น่าจะเกินค่ะ
ครับ
ดูแล้วโอ
โอ้ยไปจับของเขา
้ โห
ยาวเลยครับโซนนี้ก็จะเป็นโซน ด้านนอกนะครับอยู่ฝั่ง ด้านหลังตลาดตะพงนะฮะอยู่ติดสนามฟุตบอลนะครับลานจอดรถนะครับ
หมอนทองจ้า
นี่
อันนี้อะไรคะนี่กระเทยเป็นจพัน
อันนั้นพันกระเทยค่ะ
กระเทยเบญจพรรณคือยังไงครับ
มันเป็นพันธุ์พื้นเมืองค่ะ
เป็นพันธุ์ อ๋อเป็นพันธุ์ชื่อเขาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เนื้อเขาจะออกสีอ่อนกว่าหมอนนะคะสีขาวไอ้สีออก
ครับ
เหลืองอ่อนนะคะเหลืองไม่เข้มเหมือนหมอนนะคะอันนี้จะเป็นเนื้อหมอน
ครับ อ๋อแต่ ตัวนี้จะเป็นหมอนทองนะครับ
หมอนทองค่ะ
โอ้ร้านนี้ก็สวยนะครับ
มาก
ค่ะ
ตัวนี้เป็นชาวสวนมาขายเองเลยไหมครับ
ค่ะ
ครับผมสวนอะไรครับ
อันนี้สวนอยู่ทางชากลาวค่ะ
ครับ
หมู่บ้านชากลาวค่ะ
หมู่บ้านชักลาวนะฮะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ
ครับผมแวะอุดหนุนได้นะครับ ทุเรียนสวยๆนะฮะ
ก็อีกลูกนึงอ่ะกลับมาก็สุกแล้วอีกสองลูกก็เนื้อมันเหมือนกันหมดแล้วแต่ว่ายังไม่สุก
สวัสดีครับ
มีทุเรียน
เนี่ยฮะทุเรียนสวยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่จาก ทางระยองเนาะ ที่เข้ามาตรวจ
ใช่ค่ะน่าจะมาตรวจ
ทุเรียนแก่ทุเรียนอ่อนนะครับ รับรองรับประกันคุณภาพทุเรียนระยองของเรานะครับ
ค่ะ
อร่อยแก่จัดสวยครับผมเนื้อดีแน่นอนครับ
อร่อยอร่อยหมอนทองกระดุม
ขนาดกระดุมยังเนื้อดีเลยเนี่ย
คุณแม่ขอดูกระดุมหน่อย
เอาดูกระดุมหน่อยนะ
นี่ครับดูครับนี่ขนาดเป็นกระดุมนะครับ
เนื้อสวยมาก
โอ้โห
ชิมไหม
เนื้อสวยมากไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับ โอ้โห นี่กระดุมนะครับลูกเล็กๆแต่ว่าสวยครับ
เนื้อเต็มมากค่ะ
เอาสักลูกไหม
เดี๋ยวเดินก่อนเดินก่อนขอบคุณค่ะ
จ้า
นี่ครับ
อันนี้ก็หมอนทอง
หมอนสุกแล้วนะครับอันนี้คือสุกพร้อม
พร้อมทาน
ทาน ครับ ร้านนี้ก็เป็น ร้าน ชื่อร้านนะครับ
ผสมศรีมหาเขตนะคะ
ร้าน สมศรีมหาเขตตัวนี้คือแต่ละร้านก็จะมีป้ายแบบนี้ขึ้นให้หมดเลยใช่ไหมครับ
คุณจำหน่ายค่ะ
ครับ
ทุเรียนจะมีป้ายแบบนี้
ครับคือรับประกัน ทุเรียนนะครับ
ใช่
ดีนะครับผ่านการตรวจจาก เจ้าหน้าที่ครับผม
เป็นผู้จำหน่าย
ครับ
เป็นผู้จำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ
ครับ คือทางระยองเขาเข้มงวดมากนะครับ
เข้มงวด
ครับผมปีนี้นะฮะ
เสียงยังแกะไม่ได้ อาจจะแดดมัน
สมมติเข้ามานะครับ
หอมนี่นะอาจจะเป็นพรุ่งนี้อาจจะนิ่มนิดๆนะ
นี่นะ ทุเรียนสวยๆนะครับ
เนี่ยเสียงมันต้องหลวมอ่ะ
ตลาดตะพงก็น่าจะเป็นของระยองหมด
ใช่
ครับผม
ห่างจากตัวเมืองระยองแค่กี่กิโลเองคะ
ประมาณ ไม่ถึง10 กิโลนะครับ
แต่ถ้าใครไปเที่ยวทางทะเลทางพวกแถวสวนสน หาด
ก็เป็นทางผ่าน
นางรำใช่ค่ะก้นอ่าวอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะผ่านเส้นนี้หมดก็คือ
ครับ
แวะได้ทั้งขาไปและขากลับนะคะ
นี่ไลฟ์สดครับสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้จะหมดแล้วใช่ไหมครับ
เออ มันไม่ดีเป็นลูกป้าก็เลยนั่งเฝ้ากันไปเนี่ย
มันดิบ
ครับผมสุกยังครับนี่พร้อมยัง
อันนี้ คือ
ยังเนาะ
เป็นเจ้าของสวนออกมาเองหรือเปล่าคะ
นี่คือเป็นเจ้าของสวนส่วนมากเลยจะเป็นเจ้าของสวนเอาออกมาขายเองนะครับที่นี่นะครับ
ใช่
ก็คือทุเรียนมันจะสุกไม่พร้อมกันใช่ไหมคะ
ปีหนึ่งเราจะเจอกันครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งจะเจอกันครั้งหนึ่งนะครับยังเหลือเยอะเนาะปีนี้เพิ่งเริ่มต้นฤดูกาล
ปีหนึ่งเจอกันหนึ่งครั้ง มิถุนาอันนี้เพิ่งจะตัดเพิ่งต้น
ครับ
เพิ่งเริ่มค่ะ
ฤดูกาลพอดีเนาะ
ครับเพิ่งเริ่มนะครับมาขายทุกวันเนาะที่นี่เนาะ
เพิ่งเริ่มฤดูกาลเนาะ ขายทุกวันค่ะ
ครับผม
มาเที่ยวระยองกันเยอะๆนะ
ครับผม พ่อค้าแม่ค้าน่ารักนะครับมาเที่ยวมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับปีนี้
ใช่ค่ะ
ทุเรียนสวยๆนะครับ
สิ่งสำคัญเลยคือ
วันนี้ขายดีหมดแล้ว
ร้านนี้หมดแล้วนะครับขายดีมาก
วันนี้วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
มีมังคุดนี่นะคะ
โอ้ครับผมแต่ว่ามังคุดยังมีอยู่เนาะ
มีเรื่อยๆมีทุกวัน
แต่ว่าทุเรียนหมดแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะหมดจ้ะ
มังคุดนี่อันนี้เป็นสายเลือดนะคะมังคุดใช
จ้ะ จ้ะจ้ะ
นี่
่
แบบไหนกินอร่อยครับแบบนี้เลยใช่ไหม
วิธีดูมังคุด
แบบนี้กินได้เลย
เนี่ยค่ะกินได้
แบบนี้กินได้เลยนะครับ
จ้ะจ้ะอร่อยมาก
เลยเนี่ย
โอ้
จะเรียกมังคุดสายเลือด
จ้ะ แบบนี้อร่อย
ครับ นี่ถ้าขายแบบเป็นถุงใหญ่แบบนี้ขายยังไงครับ
450
450 บาท
จ้ะเป็นโลก็100
ครับ ถ้าเป็นกิโล100 บาทครับผม
จ้ะจ้ะ ตอนนี้ราคาดี
ราคาดีนะครับ
จ้ะจ้ะ
ปีนี้มังคุดราคาดี
ร้านนี้ขายดีหมดแล้ว
หมดแล้ว
มาก
วันนี้ลงมาเยอะไหมครับวันนี้
ก็เยอะอ่ะ
เยอะนะหมดแล้วนะครับ แต่ว่าสีทุเรียนนกกระจิบนี่ผมชอบมากนะครับ
สีเขียวเขียวอ่อนเขียวใบตองนะคะ
สีเขียวอ่อนๆนะครับ แต่ว่าเนื้อเขาสวยมากนะ
เนื้อมันจะสีแบบนี้นะ
ไหนครับ
เนื้อสีเหลืองสวยมากถ้าเป็นนกกระจิบ
สีแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้กล้วยอันนี้สีกล้วยค่ะแต่หมายถึงว่าสีเนื้อทุเรียนนะคะ เห็นเปลือก เหลืองๆเปลือกเขียวๆ คือนกกระจิบนี่คือจะดูเหมือนทุเรียนสีพวกนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยเหลือง
นี่ครับ นกกระจิบแต่ว่านกกระจิบราคาก็
ขายลดราคาไป
180 บาทนะครับถ้าเป็นชะนีไข่ก็ลดลงมาหน่อยนะราคา140
ใช่
บาทนะครับ
ดูได้
วันนี้เป็นหมอนตำหนิค่ะ160 170 บาทของเขาซี่ค่ะแต่2 วันทานค่ะ
อืม
นี่นะครับ
อีก 2 วัน
อีก2 วัน
วันนี้ไม่มี
ไม่มีเลยค่ะหมด
ตาย ใจขาดตาย ไม่รอ
โอ้ลูกค้าใจขาดตาย
โอ้ยไปตรงนู้นวะ
ไป ทางนู้นครับ ร้านนี้มีกี่ราคาครับแม่ค้า
มีสองราคาค่ะมี 170มี 160 บาทค่ะ
ครับ 170 กับ 160 บาทเนาะ
แต่160ถ้ามีตำหนิเห็นไหมคะแม่ค้าจะเขียนบอกเลยว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะ
มีตำหนินะคะแล้วแต่ลูกค้านะคะ
อันนี้คือมันตำหนิ
ก็จะเป็นตำหนิเปลือกนอก
เปลือกนอกเฉยๆนะแต่ว่าด้านในคือ
โอเคค่ะ
โอเคเลยนะครับครับผม
นิดๆหน่อยๆ
โอ้ไซส์นี่ใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
กิโลครับประมาณนี้
อันนี้
ถ้าใหญ่สุดเนี่ย
ใหญ่เลยนะครับ
กลมใหญ่ๆ
ก็ประมาณถึง4 ถึง 5 โล
4 ถึง 5 โลอ๋อครับ โอเคครับผม
ไซส์ใหญ่ๆ
นี่ฮะ
ใหญ่ๆ
อันนี้คือยังมาไม่ครบนะครับเนาะ
ค่ะยังไม่ครบค่ะ
ยังมาไม่หมดนะปกติคือถ้าเป็นชาวสวนมา
ถ้า
จะยาวรอบเลยนะครับรอบสนามฟุตบอลนี่เลยนะลานจอดรถเลยนะครับ
ตอนนี้มันยังไม่สุกมาก
ครับ
ช่วงนี้คือเพิ่งต้นฤดูกาลเพิ่งจะประมาณแค่อาทิตย์เดียวไหมคะ
ส่วนมากเลยถ้าเป็น ตลาดตะพงตรงนี้จะเป็นของชาวสวนจังหวัดระยองทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ นี่คือยังมาไม่หมดเนาะถ้ามาหมดนี่คือข้างในสนามฟุตบอลมีไหมครับมีนะ
ยังไม่หมดค่ะ เต็มค่ะ ก็วันจันทร์เขาก็จะย้ายขึ้นข้างบนนะคะ
โอ้ครับผม
พรุ่งนี้ย้ายขึ้นข้างบน
ไปขอบคุณครับ นี่ครับยังมาไม่ครบนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูสวนตรงนี้นะ นี่ครับร้านนี้ size big
หมอนทอง
size big เลยนะครับ
ร้อยเท่าไหร่นะคะ160ใช่ไหม
160 บาท
ใช่ค่ะลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเนื้อเยอะ
นี่คือเป็น
เนื้อเยอะลูกใหญ่เนื้อเยอะค่ะ
เจ้าของ
ๆใหญ่เนื้อเยอะ
ชาวสวนมาเองทุกร้านเลยนะครับ ครับผมตัดมาใหม่ๆเลยนะพี่เนาะ ครับ นี่ร้านนี้กำลังลงเลย ร้านนี้มังคุดโลละ80 บาทนะครับ หมอนทอง
หมอนทอง 1 โล 180
180 บาท ราคาก็จะอยู่ที่107 108อยู่ตอนนี้
106 ถึง 108เต็มที่
ครับ
กับ
3
นี่ครับร้านนี้เพิ่งลงเลยนะฮะ
โอ้วาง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 
ตัดออกมาเลยนะคะเนี่ย
นะ
ตัดออก
เพิ่งออกมาจากสวนเลยนะครับ
ถ่ายเลยไหม
เก็บสวนเลยเอาทายเลย
นี่ดูเข่งนี้ครับ
อ่า
โอ้
37
นี่ลูกค้ามาเหมาแล้วมาเหมาถึง
37อ่อนไปหน่อย
มาถึงตลาด
เหมา
มาลงท้ายก็มาเหมาแล้วใช่ไหมครับ
ถึงตลาด
เออ
เปิดท้ายเหมา
เปิดท้ายนี่คือเหมาเลย
ตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
ไหนบ้างลงมาใหม่ผมช่วย
อ่ะ
ยกลงแล้วถ่ายหลัว
นี่ครับ
เอาหลัวไหนอ่ะไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ใส่หลัวเราเนี่ย
ไปนู่น
อันนี้หลัวเขามา
ยังสวยสาวใบน่ะ
อันนี้มา
สาว
3 เข่ง 4 เข่ง หมดนะคะนี่
อ๋อลูกค้าเหมาหมดเลยใช่ไหมครับ
จ้า
เอาหมดเลย
นี่ตัดออกมาจากสวนเลยนะครับอันนี้กี่วันกินได้ครับลุง
อันนี้
อันนี้มัน
มีสุกบ้างแล้ว
มีสุกกินได้แล้ว
อ๋อมีสุกบ้างแล้วนะครับ
กินได้แล้วบ้าง
มี
กินวันนี้กินพรุ่งนี้
กินวันนี้กินพรุ่งนี้ได้เลย
ได้
ครับ
ชุดนี้เดินทางได้นะฝากเดินทางได้เลย
ได้ พรุ่งนี้ก็ได้วันนี้ก็ได้
ใช่ครับ
ได้ทั้ง2 วันเนี่ย
โอเคนะครับก็พาทุกคนนะครับไปเดินสำรวจเดินดู ตลาดกลางผลไม้ที่ตะพงนะครับก็มีทั้งผลไม้สดแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูปนะครับ ก็เป็นของจากชาวสวนนะครับ ก็ใครที่มาเที่ยวนะฮะจังหวัดระยองก็เชิญแวะมาอุดหนุนนะครับ ผลไม้จากชาวสวนนะครับ ได้เลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็น่ารักนะครับ ก็มีที่จอดรถนะฮะเพียงพอนะสำหรับกับลูกค้านะครับ ยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจตลอนถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็ TikTok ทางตลอนถ่ายคลิป แล้วก็ฝากติดตามผลงานของเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผมครับ